กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Store Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม 15 วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับAnime Spirit Journey นะครับผมก็ เอ้ย เอ้าข้อความขึ้นพอดีเลยเมื่อกี้เห็น portal มาพอดีนะครับ อัปเดตนี้นะครับ ก็จะเป็น update3 นะครับ มีระบบ portal มานะครับ portal จะเกิดทุกประมาณ 20 นาทีครับ ซึ่ง portal จะอยู่ด่านโซโล่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ portal เนี้ยมันเป็น rank C นะครับ ผมลงไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องลงนะครับ มันจะมี achievement ไหนวะ achievement อันนี้นะครับ ลงนะครับ 10 รอบ rank E จะได้ rank D นะครับได้การ์ด rank D เราก็จะลง rank D ได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหา portal ก่อน portal อยู่ด่านโซโล่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันสุ่มเกิดทั่ว map นะครับ เราต้องวิ่งหานะ อยู่ไหนวะ โอเค หาไม่เจอแต่เวลาเหลือ เอ้าเวลาโอ้เวลาจบไปแล้ว เวลาจบไปแล้วนะครับ เนี่ยมันสตาร์ทแล้วก็จบไปแล้วนะครับ โอเค หาไม่เจอแล้ว ก็ รูปอยู่ที่หน้าปกนะครับ เวลาข้อความขึ้นนะว่าเปิดนะครับ มันจะขึ้นว่าปรากฏแล้วนะครับ rank ปรากฏแล้วว่าเป็น rank อะไรนะครับ ถ้าเป็น rank E น้องก็ลงกันได้ ส่วน rank C นี่ผมไม่เสียดายนะเพราะผมลงไม่ได้นะครับ เนี่ย ลง rank C ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไล่นะครับ ลง E 10 รอบ เราจะได้การ์ด rank D นะครับ เราได้การ์ด rank D เราลง D กับ E นะครับ ถ้าเราลง D อีก 10 รอบได้การ์ด rank C นะครับเมื่อลงครบนะครับ เราจะใส่การ์ดได้อีก1สล็อตนะครับ ซึ่งถ้าน้องตัวละครน้องใส่การ์ดได้อีก1สล็อตก็โหดมากเลยนะ เพราะว่านี่ขนาดใส่ได้แค่สล็อตเดียวนะครับ โอคารุนพี่ใส่ได้แค่สล็อตเดียวนะครับ damage ก็ล่อไป 44 แล้วนะ อย่างเช่นอ่ะตัวนี้นะครับ 37 นะครับ 37 เอาถอดออกนะครับ เหลือเท่าไหร่ เนี่ยเหลือ 36 ถ้าใส่ได้ 2 ใบก็น่าจะโหดขึ้นนะครับ น่าจะโหดขึ้นก็ อยากได้เหมือนกันนะ แต่ทีมพี่แม่งก็ fairy full team เลยนะครับ เป็นไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ angel นะไม่ได้ fairy นะครับ damage เลยไม่โดนนะครับ แต่ก็พอเล่นได้พอเล่นได้ ก็สรุปอัปเดตก็จะมีนี่ระบบ talent มาใหม่นะครับ talent มาใหม่ ก็จะมีโค้ดนะครับ มีโค้ดใหม่อยู่ในนี้มีป่ะ โค้ด โค้ดอ้าวมีโค้ดเนี่ยครับ update3 เมื่อใส่นะครับ คุณจะได้หินนะครับ คุณจะได้หินมาอยู่ที่น่าจะ5เม็ดหรือปะถ้าจำไม่ผิด น่าจะ5เม็ด อ่ะโอ้ไม่ใช่ ตัวไหนไม่มี buff วะเนี่ย ซอส ซอส ผมกดอย่างละครั้งไปก่อนนะครับ ให้ทุกตัวมี buff นะ อ๋อนี่ทรงไม่มีกดปั๊บ นี่ กดอย่างให้มันมีไว้ก่อน โอ้สีขาว สีขาวกากอะขอสูงกว่านี้ได้ไหม โอ้ไม่เอาขาว ฟ้า damage อ่ะนะครับ ก็แนะนำนะครับ damage นี่ ulti แรงขึ้น 10% damage แรงขึ้น 10% ตีบอสแรงขึ้น 25% นะครับตีdamage แรงขึ้น 10% ulti แรงขึ้น 10% นะครับอันนี้รวม 20 ส่วน สีแดงนะครับ damage ขึ้น 30 ulti แรง 30 ตีบอสแรง 30 อันนี้ OP มากเลยนะ ถ้าได้มานี่คือแบบ อย่างแรงอ่ะ คือบอกได้เลยว่าอย่างแรงแต่ปัญหาคือหินเนี่ยมันฟาร์มยากครับ เพราะว่าประตูอ่ะมันมาหลาย rank ครับ มันไม่ยอมมาแต่ rank E นะแล้วจะฟาร์มยังไงเราก็ต้องนั่งรอ 20 นาทีให้มันสุ่มประตูนะครับ ตั้งแต่เกมอัปเดตมาผมลงไปแค่กี่รอบเอง ลงไป 3 รอบเองครับ เนี่ย มันสุ่ม S สุ่ม A สุ่ม B สุ่มไปเรื่อยอ่ะเนี่ยรอบนี้ก็เจอ C นะก็ อัปเดตมาผมก็ว่าก็น่าจะดีนะอ๋อที่สำคัญมีระบบการ์ดนะครับ ระบบการ์ดนี่ดีมากเลย ผมโอเคกับระบบการ์ดนะ เพราะว่ามันมี auto ลบนะครับ แล้วก็เราสามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้มีการ์ดอะไรในเกมให้เราหาบ้าง คือระบบ Index นะ อยู่ด้านซ้ายนะครับ ระบบ Index นะ นี่การ์ดบวก damage 20% เนี่ย <coughs> บวก damage ทีม 15 ulti ทั้งหมด 15 25 บวก EXP เนี่ย ใครอยาก up level ไวๆนะครับ มาหาการ์ดสีเขียวนะครับ ใส่ไป ไอ้นี่ใส่ทีมบวกเย็น 20 นะครับ บวก damage บวก ulti 10% นะครับ นี่ก็น่าสนใจมากเลย ถ้าเราได้ขั้นนี้จาก 10% ขึ้น 25 ทีมจะโหดมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น stream นะครับ หาการ์ดแล้วนะ สนใจการ์ดใบนี้ ใบนี้ ใบนี้ 3 ใบเนี้ยสนใจหมดเลยนะ อยากได้แล้ว เพราะว่ามันมีระบบ auto sell ครับเนี่ยนะครับ auto ลบไม่ใช่ auto sell เนี่ยครับ แล้วก็ไม่ชอบการ์ดไหนก็กด auto ไปเลยครับเวลาฟาร์มปุ๊บมันจะลบให้อัตโนมัติเลย เก็บเฉพาะการ์ดที่เราอยากได้เท่านั้น ก็ดีนะจะได้ฟาร์มได้สบาย เพราะว่ามีระบบ auto attack ใช่ไหมแล้วก็ยืนเลยครับ ยืน AFK ไปเลยนะ ถ้าลงกับเพื่อนก็ยืนคนละจุด ใครตีบอสตีอะไรก็ยืนไปเลย ครบเวลาก็ออก ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ก็เจอกันนะครับใน live stream แล้วก็นี่ระบบ license นะครับ ว่าเราอยู่การ์ด rank อะไร rank E นะครับ เราก็ลงได้แค่ rank E นะถ้าเราสูงขึ้นมาเป็น rank D นะครับ แล้วลง E ลง D ได้ นะเพราะว่าใน Discord เขาบอกว่า rank E ลง D ได้ แต่ผมลงไม่ได้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมบอกว่าลงได้แต่ผมลงไม่ได้ นะสรุปก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีระบบ talent ใหม่นะครับ talent ใหม่คือตู้ talent ด่านโซโล่นะครับ มี talent นะครับ talent ก็คือเมื่อกี้ผมสุ่มไปให้ดูแล้วนะ talent ล็อบบี้ใช่ล็อบบี้ดิ นี่คือตู้ talent นะครับอธิบายทีอย่างนะครับ นี่คือ talent นะนี่ talent มี talent ทั้งหมด 7 อันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มี talent ใหม่ 7 อันนะครับ นี่มีตู้ talent ใหม่ 7 อันการ์ดใหม่ 7 ใบนะครับ ระบบการ์ด EXP นะครับ ก็คือใบสีเขียวนะครับมาใหม่ Index Card Auto Lob นะครับ แล้วก็ Portal จะเกิดแค่ด่านโซโล่นะครับ ด่านโซโล่ไม่เกิดด่านอื่นนะครับ ถ้าประตูเกิดมันอยู่ในด่านนี้แล้ววิ่งหาเอานะแล้วก็มี Hunter License ก็คือไอ้บัตรประชาชนเนี่ย บัตรเนี่ยบัตรลายเส้นนะครับลายเส้นอันนี้ เอาไว้ดูนะครับโชว์ว่าเราอยู่ rank ไหนนะ แล้วก็ slot card ช่อง 2 นะครับ คือเราต้องลงให้ครบนะ เราถึงจะใส่การ์ดได้ 2 ใบ New Card Drop View นะครับ ก็คือเวลาการ์ด drop อ่ะ มันจะขึ้นนะครับว่า drop อะไรนะครับ นี่ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ ก็ถามว่าดีขึ้นไหม โดยส่วนตัวเกือบจะดีขึ้นนะ เสียงเดียว portal อ่ะนะ ลง rank สูงขึ้น1 rank ได้ไหม อย่างเช่น rank E rank D นะครับ แต่นับไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องมาหา rank E อย่างเดียว และ rank E กว่าจะเจออ่ะ โอ้โห ฟาร์มนานเลยเนี่ย ผมก็ลงมาตั้งแต่เกมอัปเดตตอนเช้าตั้งแต่8โมง ผมเจอ E ไป3รอบเอง นะแล้วลงโคตรง่าย ตีแป๊บเดียวตาย แล้วก็ได้ของแบบน้อยมาก ได้เศษหินเนี่ย เศษหินอันนี้น้อยมากเลย ได้แบบ รู้สึกว่าจะได้สักประมาณ 7-8 เม็ดมั้งเนี่ยได้แค่ 7-8 เม็ดเอง ได้โคตรน้อย คือแบบ ผมรู้สึกว่ามันยื้อเกินไปอ่ะ มันยื้อเกินไป มันไม่โอเคอ่ะนะครับ แล้วเขาไม่สร้างห้องแบบห้องแชร์แบบแชร์ portal แบบว่า portal เซิร์ฟไหนเกิด portal ไหนแล้วมาแชร์ให้คนอื่นจะได้ฟาร์มกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นน่ะ กระแสแบบคนมาแชร์ข้อมูลกันจะได้เยอะนะครับ คนจะได้หลั่งไหลเข้ามาเล่น ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ พี่ไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย